ช่างเก๋อยู่ไหม ช่างเก๋อยู่ไหม
โอเค
มาไหมช่างเก๋วันนี้
โอเค ครับผมมั้งครับแล้ว
นี่แต่ลูกน้องเหรอ
คุณมากเลย คุณมาส่ง อาจารย์นี่แกก็ไปใส่นั้นให้ ท่อให้ นวด
มุงเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
วันนี้แหละครับ เอาขึ้นไปเรื่องเมื่อวาน
ขึ้นวันนี้
ขึ้นเมื่อวาน
เราก็เริ่มมุงวันนี้
เริ่มลงวันนี้ เขาเอาช่างมา2 ทุ่ม อันนี้ก็ทุ่มกลาง
สวัสดีครับ และเข้ามาดูบ้านช่วงเย็นๆที่โครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 ศรีราชาหนองค้อนะครับ มาอัปเดตหน้างานให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ มุงสีหลังเลยใช่ไหมอาจารย์นะ งานทาสีมัน จะเสร็จหมดแล้วนี่
เสร็จแล้วพอได้ก็เบื้องมา
กระเบื้องมาแล้ว เพิ่งมาเหรอหรือไง
วันนี้ก็เมือง
นี่ทำความสะอาดไว้เหรอ มาดูงานก่อนที่จะเริ่มปูกระเบื้องพื้นนะครับนี่ครับงานทาสีภายในลงสีจริง เสร็จหมดแล้วนะครับโอ้ไอ้นี้มาอีกแล้ว ติดตามตลอดนะครับทุกโครงการหมาน้อยแสน น่ารักนะครับ ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เสร็จเรียบร้อย ทั้งสองห้องเลยนะฮะ ห้องน้ำห้องนอนใหญ่ทั้งสองห้องนะฮะ เสร็จหมดแล้ว สีก็เหลืออีกรอบนึงนะอาจารย์นะ
ครับ
สีน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อีกรอบนึง ทำความสะอาดอันนี้ก็สามารถที่จะปูได้แล้วเนาะ ก็ช่วงปีใหม่ ใครไม่ได้ไปไหนก็ปูกระเบื้อง
ครับ
นะ
ช่างเปิ้ลเอาต้นไม้
ช่างเปิ้ลดูสองโครงการเลย
สั่งของให้เขา
มีอะไรก็สั่งมาได้เลยนะเดี๋ยวจะได้ออเดอร์เขาไว้นะฮะ
จะสั่งเดี๋ยวพวกนี้จะสั่ง
นี่ครับ
ทรายกับปูน
สั่งทรายกับปูนไว้ให้เขา นี่ครับ เรามาดูว่ากระเบื้องเขาเพิ่งมาส่งแล้วจ้ะ
ที่มาส่งครับ
นี่ครับกระเบื้องที่เราใช้ก็ สั่งมาจากบุญถาวรนะครับ ใช้ประจำนะครับเดี๋ยวเราไปดู งานมุงหลังคานะครับวันนี้ มุงหลังคาสี่หลัง ทั้งครอบตะเข้สันนะฮะแล้วก็ จุดมุม ชุดครอบเอามาแล้วใช่ไหมอาจารย์
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
เราทำรังนี้ ช่างตีสามหลัง
ช่างเจสามหลัง ญาติกันเนาะ นี่ก็เป็นช่างหลังคานะครับที่ ใช้งานประจำนะครับมุงหลังคา มาแล้วนะครับแล้วก็ทีมก็จะเริ่มจับเสียมนะครับหลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับงานจับเสียมใน ล็อตนี้นะครับ จับเสียมพรุ่งนี้ฉาบได้ไหมอาจารย์ หมดนะ เข้ามา ติดตามหน้างานโครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 นะครับ ศรีราชาหนอง ค้อนะครับ เอาครอบเสร็จหลังเดียวเนาะ พรุ่งนี้ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวครับก็ มาติดตามบรรยากาศหน้างานช่วง เย็นๆนะครับก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับ พระอาทิตย์ก่อนจะลับขอบฟ้านะครับก็จะมีช่างประจำนะครับ ฉาบเสร็จแล้วแล้วก็เริ่มที่จะทาสีรองพื้นนะครับ ตามด้วยทาสีรองพื้นไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับ ช่วงกลางวันก็ มีงานฉาบกันนะครับ ค่ำๆก็จะเริ่มนี่นะครับมีงานจับเสียมนะครับตีตะข่าย ในบริเวณพื้นที่ อะไรล่ะตำแหน่งที่ ผ่าบล็อกไฟนะครับแล้วก็ตามแนวตะเข็บ บริเวณรอยต่อระหว่างเสานะครับ มีการ ตีตะข่ายนะครับตีตะข่ายวงลวดเพื่อลดปัญหาในเรื่องของรอยร้าวนะครับ ช่างหลังคาก็ ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้หนึ่งหลังแล้วก็หลังที่สองพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้ามาอีกวันหนึ่ง เนาะ นะครับนี่ครับ หลังนี้ก็น่าจะเปิดให้จองช่วงประมาณ ปีใหม่นะครับนี่ฮะ ปีใหม่ก็จะเริ่มเปิดให้จองแล้วนะครับโซนนี้นะฮะ ส่วน โซนถัดไปลูกค้าก็จองมาแล้ว3หลังนะฮะเหลืออยู่1หลังที่ยังรอลูกค้าอยู่นะครับใครที่สนใจก็ inbox ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ บ้านขนาด เริ่มต้นที่48ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำสามารถจอดรถได้2คันแบบสบายๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่บริเวณด้านข้างนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเหลือเยอะเลยนะครับ ที่ดินเริ่มต้นที่48ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ นะฮะ ใครที่สนใจในโซนนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้าน ก็เชิญแวะเข้ามาชมได้นะครับนะฮะ ชุดนี้ น่าจะส่งมอบได้ประมาณมีนา ช้าสุดประมาณมีนานะครับเร็วสุดก็น่าจะประมาณช่วงเดือน กุมภาเอาใจเนาะ กุมภาก็น่าจะ ส่งมอบบ้านให้ลูกค้าได้นะครับสำหรับโซนนี้นะครับส่วนโซนด้านหน้าไปปลายมกรานะครับก็น่าจะส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าได้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการบ้านในช่วงประมาณ หลังโบนัสออกนะครับก็เชิญแวะเข้ามารับชมได้นะครับอยู่ในหมู่บ้านพุทธชาติ6นะครับ ในซอยพุทธชาติ6หนองค้อนะครับนี่ฮะ ทางเข้าหน้าตรงข้าม กรมชลประทานนะครับ เอาวันนี้ป่นมา
เดินมาช่วยงานไม่มีงานทำ
ช่วยงานเหรอ นะครับ ไม่มีงานทำ
ครับที่นี่เสร็จแล้วก็ช่วย2 วันนะ
2 วันนะ กระเบื้องก็เพิ่งมาช่วงบ่ายนะ
มาช่วงเที่ยงแต่ก็ ก่อนจะเที่ยง
อ๋อก่อนจะเที่ยง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ไปเก็บตรงนั้นก่อนตรงบ้านคอก่อน
ตรงวางเคาะ
ครับ ที่หลังนั้นนะต่อท่ออะไรเรียบร้อย ไปเก็บกระเบื้องเรียบร้อย
นี่ครับ วันก่อนที่เราไปเช็คงานกันนะครับมันมีรอยรั่วอยู่นิดหน่อยก็ต้องไปเช็คกันตรวจสอบกันอ้าวเดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนึงนะครับหลังที่ กำลังช่างกำลังจับเสียมกันอยู่นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ไปดูหลังนี้ก่อนดีกว่าเนาะ โอ้หลังนี้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นยากเนาะ
เป็นยากคืนนี้
เดี๋ยวไปดูหลังที่ กำลังจับเสียมกันอยู่นะครับ เริ่มที่จะจับเสียมไปตามสเต็ปไปตามขั้นตอนนะครับเพื่อนๆนะฮะ พยายามที่จะมาอัปเดต ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ครับ โครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 ศรีราชาหนองค้อนะครับ แบบบ้าน แบบไทยนี้เรามีการปรับปรุงมา 4-5 รอบแล้วนะครับ กว่าจะได้บ้าน ค่อนข้างที่จะลงตัว กับพื้นที่ดินแล้วก็ กำลังซื้อ ลูกค้าผ่อนสบายๆนะครับ เราก็มีการปรับแบบมาหลายรอบนะครับกว่าจะได้บ้านสไตล์แบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะลงตัวพอสมควรนะครับนะ บ้านหน้ากว้างประมาณ 10 เมตรนะครับที่ดินเริ่มต้นที่ 48 ตารางวานะครับราคา2 ล้าน 2 ล้านกลางๆนะครับใครที่สนใจ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผ่อนสบายๆนะครับนะฮะ โครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 นะครับ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไอ้นั่นมาด้วยถ้า จะแชร์ในกลุ่มหน่อยไง ไม่รู้ภาพและเสียงได้ยินกันบ้างหรือเปล่านะครับไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมานะครับ อยู่ในเพจเซ็นทรัลเฮ้าส์นะครับ เริ่มที่จะเก็บครอบข้างนะครับ ตะเข้สันนะครับตะเข้สันก็ มีตะเข้รางนะครับตรงจั่วก็จะมีตะเข้รางนะครับเรามาดูว่า หลังคาเนี่ยเขามุงกันยังไงนะครับลักษณะหลังคาก็จะมีมุกจั่วด้านหน้านะครับบริเวณห้องนอนนะครับจะเป็นจั่วข้างหน้านะครับพอมีจั่วบ้านมีจั่วก็จะมีตะเข้รางนะครับนะฮะตามที่ช่างกำลังใช้เครื่องเป่านะครับเป่าพวกเศษ กระเบื้องที่มันเข้าไปอยู่ในร่อง ของสังกะสีนะครับเป็นตำแหน่งของตะเข้รางนะครับนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ รับน้ำนะครับน้ำจะไหลลงมารวมกันนะครับตะเข้รางตรงนี้นะฮะตรงตำแหน่งนี้เป็นจุดที่ ให้ความสำคัญนะครับต้องระวังในเรื่องของน้ำรั่วนะครับเพราะว่ามันน้ำเนี่ยมันจะไหลเข้ามารวมกันในตำแหน่งตะเข้รางนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ ก็ นี่นะครับต้องมีถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ ช่างก็จะมีชุดครอบนะครับว่าชุดครอบ ชุดแผ่นปิดรอยต่อนะครับหรือว่าไอ้ไดเทคพวกนี้นะครับ เอามาปิดครอบตะเข้สันนะครับ แต่ถ้าเป็นครอบอันนี้เขาเรียกว่าครอบแห้งนะครับ แต่ถ้าครอบเปียกก็จะเป็นพวกใช้ปูนนะครับแต่กระเบื้องไอ้ตัวเนี้ยนะครับเขาไม่เหมาะกับการทำครอบเปียกนะครับจะเป็นครอบแห้งนะครับ ครอบแห้งก็จะเป็นตัวแผ่นคล้ายๆอะไรนะจันตัวยางมะตอยใช่ป่ะแผ่นยางมะตอย มีปิดข้างใช่ไหมปิดครอบนะ ปิดไปก่อนแล้วก็ตามด้วย ครอบปิดอีกรอบนึงเนาะ แต่ถ้าเป็นกระเบื้องอะไรนะ กระเบื้องรอน
กระเบื้องร้อนคู่
กระเบื้องรอนเนาะ
ใช่กระเบื้องร้อนต้องใช้ปูน
เป็นรอน ฟรีแพ็คใช่ไหม
ใช่ที่สุด
ฟรีแพ็คต้องใช้
ไอ้ผสมปูน
ผสมปูนนะครับช่างเขาก็บอกว่าใช้ปูน
เป็นครอบไอ้แห้ง
ใช้ครอบแห้งเนาะ ใช้ปูนปุ๊บต้องมีอะไรอีกทาอีกไหมจัน ต้องมีน้ำยาทาอีกเนาะ
มีน้ำยา
กันรั่วกันซึมใช่ไหม นี่นะครับกระเบื้องแต่ละประเภท ใช้งานไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ละรายละเอียดของแต่ละกระเบื้องมันก็ ใช้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นกระเบื้องเนี้ย จะใช้ครอบเปียกไม่ได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช้ไม่ได้
ใช้ครอบเปียกไม่ได้เลย
ใช้จะประกอบแห้ง
ต้องใช้ครอบแห้งนะครับนะฮะตามที่ช่างถืออยู่นะครับนะช่างกำลัง ที่ จะปิดแผ่นรอยต่อตรงระหว่างตรงมุม เนาะมุมตรงกลางพอดีเนาะ
ห้อง
ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ พามาติดตามบรรยากาศหน้างานช่วงเย็นๆนะครับโครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 นะครับ ส่วนนี้อยากจะบันทึกวิดีโอเก็บไว้นะครับไว้รับชม ย้อนหลังนะครับเผื่อเพื่อนๆลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อใครกำลังมองหาบ้านในโซนนี้นะครับศรีราชาหนองค้อนะครับบ้านเริ่มต้นที่48 ตารางวาราคาเนี่ยประมาณ2 ล้าน 2 ล้านกลางๆนะครับเพื่อนๆ48 ตารางวาต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ ดินกว้างๆเลยนะครับตัวนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับโซนนี้ ด้านหน้าก็เริ่มที่จะลูกค้าจองมาจะเต็มแล้วครับก็จะเหลือโซนด้านหลังนี่นะครับใครมาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับโครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 นะครับ อัปเดตหน้างานให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับ ผมจะให้ความสำคัญในระหว่างงานก่อสร้างมากมากๆเลยนะครับพยายามที่จะมาอัปเดตหน้างานในระหว่างการดำเนินงานเราก็ได้ดูไปด้วยได้ติดตามไปด้วยเพื่อนๆลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามารับชมย้อนหลัง ในไลฟ์สด ที่ผมได้ถ่ายบันทึกวิดีโอ ไว้ด้วยนะครับ เข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งโครงการนะครับโครงการเซ็นทรัลเฮ้าส์ 14 นะครับอัปเดตหน้างานให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับ ไว้มาอัปเดตหน้างาน ให้รับชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ